วันนี้มาส่งชุด นี่เป็นเถ้าแก่ที่สั่งครับสั่งเครื่องเสียง <laughs> เครื่องเสียงนากาชินะเนี่ย เป็น 4x4 ครับ ลูกค้า 4x4 นะ ออเดอร์ 6ทางหลวงพ่อก็ต้องใช้ทางวัดเนี่ยต้องใช้ 4x4 อย่างเดียวฮะเพราะว่า BV ไม่ได้ฮะ BV มันกระแทกไปออเดอร์ 6 นี่ก็จะมาสวดมนต์ฮะเนี่ย เป็นอยู่ที่ศาลาฮะลูกค้า15 4x4 นะเป็นออเดอร์ 6 อันนี้ที่วัดหนองแหวนนะ วัดหนองแหวนจันทบุรีครับเฮียต้อยมาเองนะออกจาก โรงงานตั้งแต่ตี 4มาถึง8 โมงฮะ ประมาณ4 ชั่วโมงฮะก็ขับมาเรื่อยๆฝนตกครับ ฝนตกตลอดทางเลยก็ขับมาเรื่อยๆไม่ได้พักเลยฮะก็ เอา 4x4 มาให้หลวงพ่อหลวงพ่อชอบนะปลั๊กนี่ก็คือที่หลวงพ่อก็ชมนะก็ปลั๊กตัวเนี้ยปลั๊กตัวนี้ดีฮะ อยู่ส่วน power ก็ เป็น DK Music ฮะลูกค้า power เป็น DK Music ไม่อย่างดีเลยฮะที่เฮียต้อยให้ไป ปีนะปีก็ DK Music ฮะสินค้าเฮียต้อยรับประกัน1 ปีนะครับสินค้าเฮียต้อยรับประกัน1 ปีพร้อมไม้ฮะพร้อมไม้ชุดนี้ชุด 31,900ฮะชุดนี้ ก็ทางดอกเราก็ใช้ดอกแบรนด์นากาชิหลวงพ่อบอกว่า ก็อยากจะได้18เหมือนกัน ก็เอา15 4x4 ไว้ก่อนสวัสดีครับลูกค้าอันนี้ก็คือเป็นชุด ออเดอร์6นะ 4x4 15นะเป็นชุดเขาเรียกว่าชุด15ออเดอร์6 4x4 นะเสียงก็จะออกนุ่มๆนะ ก็เสียงจะออกนุ่มๆหน่อยครับลูกค้าเป็นชุดออเดอร์6 15 นิ้วนะ15 นิ้วตู้เฮียต้อยใช้ไม้เนื้อแข็ง20 มิลนะลูกค้าเฮียต้อยให้โรงงานเขาเคลือบมาให้เคลือบข้างละ2 มิลอ่ะเป็นไม้เนื้อแข็งจะออกเป็นอย่างนี้นะลูกค้าเป็นไม้20 มิลนะเฮียต้อยใช้ไม้20 มิลเลย นะเป็นไม้เนื้อแข็งแต่สีเฮียต้อยใช้สีแห้งช้านะจะออกด้านๆหน่อยสีระเบิดนะเป็นสีแห้งช้า ส่วนดอกเฮียต้อยก็ของแบรนด์นากาชินะดอกเป็นแบรนด์นากาชิดอกกระดาษแข็งอะของปั๊มนะลูกค้า แต่ว่าแม่เหล็กในเฮียต้อยใช้160 มิลเป็นแบรนด์นากาชินะเป็นแบรนด์นากาชิ500 วัตต์นะดอก500 วัตต์เป็นแบรนด์นากาชิอันนี้ก็ออเดอร์6ก็มีตะแกรงกันหนูนะแต่ลูกค้าใส่ตะแกรงกันหนูนะก็เป็นชุดที่นุ่มๆลอยๆนะลูกค้า15 นิ้ว ดอกก็พันดอก500 วัตต์500 วัตต์เต็มนะลูกค้าเฮียต้อยไปขอมอกมามันต้องเต็มขาดไม่ได้นะเกินไม่ได้ส่วนเสียงกลาง12 นิ้วเนี่ย12 นิ้วก็เป็นเฮียต้อยใช้ไม้16 มิลนะ16 มิลก็ไม้เนื้อแข็งเหมือนกันไม้ตัวเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเป็น16 มิล เป็นตะแกรงเหล็กนะเป็นแบรนด์นากาชิดอกเฮียต้อยใช้12 นิ้วนะ12 นิ้วก็กระดาษแข็งนะเป็นดอกแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะลูกค้า300 วัตต์ของปั๊มนะลูกค้าของปั๊มแต่แหลมจรวดเนี่ย แหลมจรวดก็แม่เหล็ก150 มิลนะเป็นแม่เหล็กใหญ่ๆเป็นแหลมจรวด300 วัตต์เหมือนกันนะลูกค้า300 วัตต์ก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะลูกค้าแหลมจรวดที่งานวัดเขาใช้กันนะงานวัดงานรถแห่เขาใช้กันนะลูกค้าข้างหลังเป็น Speakon นะลูกค้าข้างหลังเป็น Speakon นะลูกค้าเป็น Speakon หมดเลยนะลูกค้าเป็นตู้ก็มีขาฮะหมุนได้นะหมุนซ้ายหมุนรอบทิศนะ เพราะว่าตอนนี้เฮียต้อยขับเป็น DK Music นะ DK Music เป็นรุ่น33616นะ ตัวล่างนี่ก็ขับ15 นิ้วนะได้4ใบนะลูกค้าเพราะว่าของเฮียต้อยจะขับ15 นิ้วได้4ใบ เป็นรุ่นนี้เลยฮะรุ่นที่เฮียต้อยใช้อยู่3616ส่วนตัวบนนี่ก็ขับเสียงกลางก็คือตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันเฮียต้อยใช้ตัวเดียวกันเลยก็เพราะว่าขับเสียงกลางนะตัวบนกับตัวล่างก็คือตัวเดียวกันนะวัตต์เท่ากันนะพันคูณพันเลยเพราะว่าตัวนี้เฮียต้อยก็ไปผ่านมอก.มานะ ทุกอย่างสินค้าของเฮียต้อยจะมีมอก.หมดเลยนะ pre ก็ DK Music ฮะก็เล่น USB ได้บลูทูธก็ได้นะบลูทูธก็กดไปที่โหมดบลูทูธนะก็เชื่อมต่อ BT Speaker เลยนะส่วนไม้นี่ไม้ลอยเฮียต้อยใช้ให้ไม้อย่างดีเลยนะเป็นไม้ลอยคู่ที่เฮียต้อยลงคลิปไว้อะที่ได้100 เมตรเป็นไม้ลอยคู่นะเป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นไม้ตัวที่ขายดีฮะทางวัดเขาซื้อไปเทศเขาก็นิยมเอาไปเทศนะเยอะเลยฮะส่วนปลั๊กไฟนะปลั๊กไฟของเฮียต้อยก็ไปผ่านเป็นแบรนด์นากาชินะเฮียต้อยก็ต้องไปผ่านมอก.เหมือนกันไปใส่ตัวกันกระชากไม่นั้นมอก.เขาไม่ผ่านให้ฮะเป็นกล่องเหล็กฮะ ปลั๊กไฟของเฮียต้อยก็มีมอก.นะเป็นเบรกเกอร์ เฮียต้อยมีตัวกันกระชากนะเวลาปิดเปิดเนี่ยมันจะไม่ดังตึงตั้งตึงตั้งนะเพราะว่าปกติเนี่ยไอ้ปลั๊กไฟเวลาปิดมันเสียง power มันก็จะดังตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งนะ ของเฮียต้อยไปผ่านมอก.มาแต่ข้างหน้าเนี่ย ปลั๊กไฟของเฮียต้อยจะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ได้นะที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ลูกค้าชาร์จไปเลยข้าง ปลั๊กไฟข้างหน้าก็มีให้ตวงไปเสียบพัดลมเสียบอะไรได้เลยนะไฟ220แต่ปลั๊กไฟของเฮียต้อยแบรนด์นากาชิเนี่ยเป็นแบรนด์นากาชินะจะมีตัว ไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตไฟอะไรก็เบรกเกอร์ก็จะตัดเลยนะลูกค้ามันจะดีมันควบคุมฮะควบคุมได้หมดเลยนะลูกค้า ก็ทั้งชุดนี้นะฮะทั้งชุดก็คือว่า ไม่รวม mix นะก็จะ 31,900 นะ 31,900 เนี่ยก็จะไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้าถ้าจะให้ยายต้อยไปส่งหรือว่าให้ยายต้อยไปเองนะไปส่ง ก็ไปส่งได้ฮะก็อย่าเกินสัก300-400 กิโลนะยายต้อยขับไหวอยู่ก็ไปส่งนะแล้วค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวค่อยคุยกับแอดมินนะส่วนทั้งชุดก็จะมีสายให้นะลูกค้า สายข้างหลังเนี่ยลูกค้าให้ สาย2 เมตรนะลูกค้าก็ทั้งหมดให้เลยหมดเลยนะทั้งชุดแต่ลูกค้าก็จะเอาจะเพิ่มได้ฮะหลังจาก2 เมตรไปแล้วนะพร้อมหัว Speakon นะ หลังจาก2 เมตรไปแล้ว ทางบริษัทเราก็จะคิดเมตรละ20 บาทลูกค้าเพิ่มได้ฮะ5 เมตร10 เมตร15 เมตร20 เมตรนะก็เพิ่มได้เลยก็เมตรหลังจาก2 เมตรนะหลังจากสายในชุดเนี่ยในชุดเราจะมีให้พร้อมหัว2 เมตรนะพร้อมหัว Speakon เนี่ยก็หลังจาก2 เมตรเนี่ย หลังจาก2 เมตรลูกค้าเสียเมตรละ20 บาทเองนะลูกค้า ทุกอย่างเป็น Speakon หมดนะลูกค้า rack นี่ก็เป็น rack ไม้อัดนะลูกค้าเป็น rack ไม้อัดนะ เป็นกล่อง rack ไม้อัดไม้อัดก็จะต้องใช้ไม้เกรด A นะไม้เกรด A เป็นไม้ตาภูเขาสีก็สีแห้งช้าเหมือนกัน แต่ว่าข้างหน้าจะเป็นสกรูยึดแต่แล้วลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น rack ที่เฮียต้อยทำส่งออกอะทำส่งแถวปีนังแถว ปีนังมาเลเซียเยอะ ก็จะเป็น rack ตัวนี้ฮะเป็น rack ตัวนี้ rack ตัวส่งออกนะ rack ของเฮียต้อยจะส่งออกเป็นไม้20 มิลนะไม่ใช่เป็นไม้15 มิลเป็นไม้ตาภูเขานะ ไม้ตาภูเขาไม้อัดตาภูเขาแต่ เฮียต้อยใช้สีโคทานะโคทา JBP สีเนี่ยมันก็จะทนนะทนแดดทนฝนทนสารเคมีทนดีฮะลูกค้าตัวนี้เป็นตัวส่งออกนะ ก็ตัวส่งออกก็จะเป็น มุมนี่ก็เป็นเหล็กนะ ขาตั้งนี่ก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะลูกค้าเป็นเหล็ก ข้างล่างก็จะเป็นเหล็กตัวผู้นะซ้อนๆกันไปจะเป็นขาเหล็กนะซ้อนกันไปจะล็อกอยู่เลยฮะ จะล็อกถ้าลูกค้าจะซ้อนก็ล็อกมันจะล็อกอยู่เลยฮะซ้อนได้4 ใบ 5 ใบ ส่วนเป็นราง นี่ก็จะเป็นรางสไลด์นะลูกค้าเป็นรางอลูมิเนียมอย่างหนานะลูกค้าเป็นรางอลูมิเนียมอย่างหนาเป็นรางสไลด์รุ่นนี้เขาเรียกรุ่น 10U นะ 10U 10U ก็จะใส่แอมป์ได้2ตัวใส่ปลั๊กไฟใส่ไมค์ใส่ปีนะใส่ EQ ได้ฮะลูกค้าเป็นรุ่น 10U ก็เฮียต้อยก็ใช้กัดเอาเฮียต้อยมีเครื่องแกะนะเครื่องกัดเป็นกัดเป็นแบรนด์นากาชิเลยนะลูกค้าหูก็เป็นหูเหล็กนะลูกค้า หูก็เป็นหูเหล็กเลยนะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนจะอัปเกรดขึ้นมาก็ได้นะลูกค้าต้องเพิ่ม จากตัวเนี้ยลูกค้าต้องเพิ่มอีก 1,000 บาทนะ 1,000 บาทลูกค้าก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นตัวส่งออกเลยนะ ตัวนี้ของตัวนี้เฮียต้อยทำส่งออกเยอะนะส่งไปทางปีนังแต่ถ้าลูกค้าจะซื้อเดี่ยวๆเปล่าๆก็ได้นะก็เฮียต้อยขายอยู่ 2,600 นะก็ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะเพราะว่าทางนี้ไม่เพเขาจะวัดขนาดเขาจะวัดขนาดถ้าประมาณ100ไม่น่าจะเกิน200 บาทเนี่ยเขาจะวัดขนาดเอาว่าขนาดเท่าไหร่ฮะทางนี้แม็กเพเขาจะส่งให้ <coughs> ขออนุญาตนะจามแล้ว เอา mix ด้วย mix นี่ไม่อยู่ในชุด 31,900 นะลูกค้าจะเพิ่ม mix ก็ได้นะ mix ตัวนี้เขาเรียก mix 6ช่อง mix 6ช่องนะเป็นกล่องเหล็กนะลูกค้าเป็นกล่องเหล็ก Exfex แท้นะลูก mix ตัวนี้ Exfex แท้เป็น6ช่องนะเล่น USB ได้เล่นบลูทูธได้นะลูกค้าก็ตัวนี้ก็จะ ถ้าจะเสริม mix ก็3ตัวนี้ก็อยู่ที่ 3,990 บาทนะลูกค้าเป็น mix Exfex แท้นะก็ Exfex แท้เป็นกล่องเหล็กฮะลูกค้า
เรื่องใดก็สร้างก็เว้าอ้างว่าเจ้าของเก่งหลาย บ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลายบ่พ่ายไผ เพิ่นว่า ตัวเจ้าของเป็นอัศวิน ยืนหนึ่งพอมาถึงมือนี้นั่งเหงา คือมา คือมีน้ำตา คือให้คักแท้ เพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่งหลายเพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ มือนี้ถือเขาทิ่มไปได้นั่งไห้ซ้ำบ่ อาศวินผู้แกล้งกาเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจห้องไห้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ยเก่งสู่อย่างบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มือนี้มาเสียใจย้อนความหักได้หูแล้วว่าเก่งปานใดก็อกหักก็ซ้ำมา โอ้ อัศวินผู้แกล้งกาเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอัศวินกลายเป็นหมา โอ้ยเก่งสู่อย่างบ่อ่อนคอให้ผู้ใด แต่มือนี้มาเสียใจ ย้อนความหักได้หูแล้วว่าเก่งปานใดก็อกหักก็ซ้ำมา โอ หนึ่ง อาจสวินผู้แกล้งกาเกิดมาบ่ยอมไผมือนี้เสียใจห้องให้บ่เป็นท่าจากอาจสวินกลายเป็นมา โอ้ ยกินสู่ยางบ่อ่อนคอให้ผู้ใดแต่มือนี้มาเสียใจย้อนความหักได้หูแล้วว่าเก่งปานใดก็อกหักก็ซ้ำมา โต หนึ่ง ได้หูแล้วว่าเก่งปานใดก็อกหัก ก็ซ้ำมา โอ หนึ่ง